ส้มผ่านปีโดยช่างเสน่ห์โควิดมาเอาลงไหมอ่าโควิดลงไปอ่ะช่วยช่วยปีนี้โคตรปันโควิดเอาละเอาละเอาละ,าละนั่งเฝ้าละเอาละอันน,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 นี้เนี่ยอันนี้ไตเนี่ยไหลน้อยๆหนี่โคนรแน่สำรวจกระโหลก <c oughs> กวนขนาดนักอ่ะอ่ะเติร์กเป็นโรคลบลบก่อนลบก่อนลบนลบไหน ระวังกางไปเกาะมั้งเฮยลบก่อนลบก่อนบาต้องโยงบ่รลบบาต้องโยงบาต้องโยงอันส่วมพันปีเธอลอมมรณาภาพก็ยังอยู่เริ่งทำลายบอกผมถ้าขุยธ์จับให้ เป็นบ่อกเกลืออยู่ตรงนี้หลังจากเราที่ขุดเสร็จเอากระเบื้องใส่เสร็จแล้วก็มีท่อระบายอากาศออกตรงนี้แล้วก็ปิดให้แน่นเทปูนทับให้แน่นไม่ให้น้ําข้างบนลงไปข้างล่างาเวลาเราทําการใช้ส้วมห้องน้ําก็เวลากดชักโครกก็จะไหลลงไปในบ่อกเกลือไหลลงบ่อกเกลือเสร็จปุ๊บ ถ้ามันเต็มมันก็จะล้นออกมาข้างนอกที่เราขูดนี่แหละให้ซึมลงไปตอนนี้ก็เป็นรูระบายอากาศแล้วก็บริเวณนี้ก็ไม่มีกลิ่นอาตมมาภาพพระครูประยุทธ์ศีลาสูนทรจังหวัดราชสีมุงชมได้ทำการทำส้วมพันปีตามคำแนะนำของหัานอาจารย์โกวิดดอกไม้ซึ่ง เป็นผู้มีความรู้ในด้านทํำธนาคารน้ําใต้ดินในส่วนของวัดเสมนชุมนั้นก็ประสบปัญหาในส่วนเรื่องของบ่อกเกลืและก็ส้วมเต็มใบทําให้มีปัญหาแล้วก็ต้องมีค่าใช้ใจ่ายในการที่จะต้องจ้างรถด,ดูดส้วมมาสบส้วมอีกก็เลยทําให้คิดแล้วว่าเอ๊ยทำยังไงเราจะททึงถึง,ถง จะทำยังไงที่จะให้มันประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้องสูบส่วมบ่อยดูในใน u t u b e แล้วก็ไปศึกษาจากอาจารย์โควิดดอกไม้แล้วก็ขอคำปรึกษาจากท่านท่านก็บอกว่าให้เจาะลงไปให้รอบบอกเกลือแล้วก็ขุดลงไปให้ลึกเท่าที่จะลึกได้นะตามสภาพแวดล้อมที่มีหลังจากนั้นแล้วก็นำเศษปูนเศษหินใส จนเกือบเต็มแล้วก็เจาะตรงบริเวณท่อที่สองให้มีโลระบายออกมาซึมลงมาทางที่เศษปูนและเศษหินหลังจากนั้นเราก็เอาเศษปูนเศษหินใส่ให้เต็มแล้วก็มีท่อระบายน้ํามีท่อระบายอากาศแล้วก็ปิดด้วยปูนซีเมเนต์เพราะป้องกันไม่ให้น้ําไหลลงไปข้างในคือก็จะทําให้การาใช้ส้วม ดีขึ้นครั้นี้ลองมา3-4วันแล้วก็กลิ่นก็ไม่มีแล้วก็การจักโคกนั้นก็ดูดูแล้วก็ประหยัดต่อไปนี้ก็คงจะมาได้เสียค่าใช้ใจ่ายในการที่จะต้องจ้างรถรถส่วมมาสุบอีกต่อไปขอเจริญพร